สวัสดีค่ะ ที่นี่ตึกหลังคลอด โรงพยาบาลมหาราช นครศรีธรรมราช ยินดีให้บริการค่ะ ทางตึกหลังคลอดมีระบบสแกนหน้าเข้าออกสำหรับญาติที่เฝ้าไข้ ญาติสามารถสแกนหน้าได้ที่อาคาร สองเก้าแปดทับสอง ค่ะ และนี่ก็คือบรรยากาศภายในตึกหลังคลอดของเราค่ะ โซนด้านหน้าเป็นจุดวางตู้ลิ้นชักสำหรับเสื้อและผ้าถุงของมารดาหลังคลอดค่ะ ตึกหลังคลอดสามารถรองรับมารดาหลังคลอดได้ทั้งหมด สี่สิบ เตียง ซึ่งจะแบ่งเป็นโซนด้านซ้าย และโซนด้านขวาค่ะ ส่วนโซนด้านหลังจะมีอ่างซักล้างไว้บริการมารดาหลังคลอดค่ะ ติดกับโซนซักล้างจะมีห้องน้ำไว้บริการมารดาหลังคลอดค่ะ ด้านหน้าห้องน้ำจะมีถังผ้าไว้บริการ เพื่อแยกผ้าแต่ละประเภท ถังที่หนึ่งสำหรับเสื้อและผ้าถุง ถังที่สองสำหรับผ้าปูเตียง ถังที่สามสำหรับผ้าเปื้อนเลือด ถังที่สี่สำหรับผ้ายาง และถังที่ห้าสำหรับผ้าอนามัยค่ะ
พูดดี
ยิ้มแย้มแจ่มใส ใส่ใจให้บริการค่ะ